จะเหน็บหนาวจะเปียกปอนจะร้อนสักเท่าไหร่ ไม่เคยท้อไม่หวั่นไหวตะลุยไปทุกทุกที่ Let's go Let's go ตะลุยไปกับโบ Let's go สุขใจ ไปกับโบ Let's go
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับโบกับรายการโบ Let's go ค่ะรายการที่จะพาคุณไปสนุกแบบไม่ยั้งกับทุกกิจกรรมที่โดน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 ในจังหวัดขอนแก่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่สัญญานะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราพาคุณผู้ชมมาที่บ้านภูคำเบ้านะคะพบกับเด็กๆนะคะที่มีกิจกรรมเป็นวิถีชีวิตของคนนี้เทปสองสำหรับครั้งนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านภูคำเบ้าอ้าวเด็กๆไปไหนอะ เฮ้ยไปไหนกันอะไรเนี่ยไปยืนข้างหลังทำไมอะในมือถืออะไรอะทำไมถือไม้กันทุกคนเลยอะนี่คืออะไรอะ
ไม้สานกระด้ง
ไม้สานกระด้งเอาไปสานเป็นกระด้งเหรอ คือถือมาคือทำกันเป็นใช่ไหมเนี่ยจะไปทำกัน ทำเป็น เป็นไหมมีใครทำเป็นบ้าง มีใครเคยทำหรือยัง รู้จัก ตะกร้าสานกระด้งรู้จักยังทำไม่เป็นกันเดี๋ยวเราไปทำกันดีไหมถ้างั้นมาถือมาขนาดนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเราแล้วเราจะให้ใครสอนดี ใครใครที่นี่ใครทำเป็นอ่ะใครที่แบบเก่งๆแล้วทำเป็น มีมีใครไหม
ยายผมกับตาผมครับ
คุณยายกับคุณตาเหรอ
ครับ
ของปาล์ม
ครับ
ทำที่บ้านหรือเปล่าครับ
ทำที่บ้านครับ
งั้นเดี๋ยวพวกเราตกลงกันว่าเดี๋ยวจะไปบ้านของปาล์มไปหาคุณตา คุณยายของปาล์มแล้วก็ไปทำสานตะกร้าสานกระด้งของไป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 เลยค่ะลุยลุยลุยไปแล้วไปแล้วใครถึงก่อนคนนั้นชนะใครถึงก่อนคนนั้นชนะไปแล้ว
Where the where the party at? And you don't stop, and we won't stop. Where the where the party at? And you don't stop, and we won't stop.
아, 아, 어, 오늘도 친구들이 왔어. Man, how you been? What's up? 여기 한 잔만 줄래? 제일 늦게 마시는 사람 술래? 하하, 그 녀석은 마시 샴페인. And if you know what I'm saying, 손목을 보는 시간은 금이야, 불금이야, you there?
우린 젊기에 후회 따위 내일은 조금 위험해.
Hey man, you better slow it down.
다시 돌아오지 않을 오늘을 위해 저 하늘을 향해 건배.
เย้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณตากระดิ่งทองแล้วก็คุณยายจันยาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหล่อทั้งสวยเลยนี่คือคุณตาแล้วก็คุณยายของน้องปาล์ม
ว่าสิสารกูก็เลยบ่ได้
<laughs> นี่คือที่ที่เราเห็นนี่คือ อะไรคะคุณตา
จักต่อกัน
ตอก
ตะบักหลาย
ดอกกระด้ง
เขาเรียกว่าตอกแล้วก็มาตอกทำกระด้ง
ตอกตะกร้าตัวนี้ตอกตะตอกกระด้งตัวนี้
ตอก ตอกกระด้งนี่ตอกตะกร้า ใช่ไหมคะอ๋อนี่คือเหล่านี่คือตอก
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เด็กๆ วันนี้เราไม่รู้จักการสานกระด้ง การสานตะกร้า เราจะมาเรียนรู้วิธีกับคุณตา นี่น้องปาล์มอยู่ที่บ้านนี่ ดูแสดงว่าเป็น
เออ
professional เลย
เออ
ใช่ไหมเขาทำด้วยมืออาชีพเลยเหมือนกับคุณตาใช่ไหมคะ น้องปาล์มนี่ฝีมือเท่าคุณตาปะเนี่ย
ว่าอยากติดว่าไหนมันบ่เฮ็ดจักเที่ยดอกมัน
บ่ได้ไม่เอาไม่เอาดอก
เออบอกได้ก็บ่เอา
ไม่เห็นแค่แล่เส้นเราเส้นแค่แล่นหนีตลอด
แล่นหนีจ้อย
เด็กอยู่ไงคะก็เลยเป็นวัยเขากำลังวิ่งเล่นแต่วันนี้บอจับเข้ามาเนี่ย
เออ
จับปูมาใส่กระด้งนี่แหละ เดี๋ยวเราสานกระด้งเสร็จแล้วแล้วเราก็จะจับเขามาใส่
เออ
ใช่ไหม
มัน บ่ใบให้มันหัด
<laughs> อ่า
ถ่ายกล้องมันก็บ่
วันนี้แหละค่ะ คุณตาอ่ะคุณตาขาเราเรามี
ไม่สารเลยนี่นี่สารไล่สอง
เราเราเรามีตอกแบบนี้คือ
นี่นี่นั่นสารสารไปอีกสารอีก
สารเลยเข้ากล้องเลย
ตอกอันนี้คือเราได้จากจากนี่คือต้นต้นไผ่
ต้นไผ่
ไผ่
เออไม่ไม่ไม่ไผ่ไม่ไผ่ไม่ไผ่
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่เราไปหามาตามตามป่าเลย
เออ
ตามตามหมู่บ้านเรามาเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ได้มาปุ๊บเราก็ต้องมา
เออตะ เออ ใช่
มาผ่า
เออ
ผ่ามันออกมา
เออ
จากจากลำต้นที่ใหญ่ ๆ ขนาดนี้เลยเหรอคุณตา อย่างนี้เลยป่ะคะ
นี่นะ
อย่างนี้เลย
ใหญ่จังซี่จังซี่แล้วใหญ่
อย่างนี้เลยเหรอคะ
เออครับผ่าออก
แล้วใช้วิธีการผ่าให้มันกลายมาเป็นแบบนี้เหรอคะ
ผ่าออกคือ
พาดู
ก็มาจักเล็กๆนี่ผ่าจังซี่นี่นี่
ใคร
นี่นี่ผ่าแบบนี้นี่นี่ผ่าแบบนี้นี่นี่
เด็กๆต้องเชื่อฟังนะ ผ่าแบบนี้เลย โอ้โห
นี่
ยังกับคุณหมอเลยผ่าลงมาผ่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 า
อืม
ดูดิ
นี่จังซี่
ไม้นี่มันแข็งมากนะคุณผู้ชม
นี่นี่จักแบบนี้นี่นี่นั่น
ค่ะ โอ้โห นี่
นี่
จริง ๆ อยากลองทำด้วยจังเลย เฮ้ย
เขามีเครื่องผู้เขาเฮ็ดเป็นอาชีพบาดนี้
โอ้
อบตเขาก็บ่หามาให้ เอาเครื่องนี่เครื่อง
อ๋อ สมัยนี้ใช้เครื่องแล้ว
เออใส่เครื่องจี๊ดออกมาสิมันก็จะบางเลยกัน
ใช้เครื่อง เสียงใหม่สิคะคุณตา เอาเสียงแบบนี้ที่ใหม่สิ เครื่องทำเสียงไงนะ
เออ จี๊ด
เห็นไหม นี่นวัตกรรม
โอ้ย
พอมีเครื่องมันจะแบบมันจะรวดเร็วเนาะ แต่ว่าการทำด้วยมือนี่มันยากมากเลยนะเนี่ย
อืม เออมันยากมากแต่เฮ็ดได้ขนาดเฮ็ดมาได้เก้าปีสิบปีแล้วนี่
นี่แหละ เที่ยงเห็นมันก็เลี้ยว
นั่นนั่นนั่น
คุณตาทำมากี่ปีแล้วคะนี่ทำได้ขนาด
เฮ็ดมาได้สิบปีเลยครับ
สิบแต่แต่กว่าจะทำได้หนึ่งลำต้นแบบนี้คุณตาเราเราเราจะได้ตอกออกมาจำนวนประมาณกี่กรัมคะ อย่างเงี้ย ถ้าลำต้น
ได้ ตะกร้าอันนี้มันบ่ลำใหญ่ไม้ซุ่มนี่ได้ตะกร้าสองสองใบกว่านี่
อืม จะได้เพียงประมาณเท่านี้
ได้เออ เออสอง อันนี้ได้ได้ได้ใบหนึ่งนี่นี่ได้ได้ได้ลูกหนึ่งนี่
ใบหนึ่ง ลูกหนึ่งค่ะ
นี่ได้ลูกเดียวนี่ครับครับ
นี่ก็ลูกหนึ่ง อ๋อจะได้พออย่างนี้มาก็จะได้ประมาณนี้
ได้ลูกเดียว เออเปียงเปียงโอ้บ่แม่นได้แต่จักแล้วได้ลูกเดียวมันจะได้สองลูกกันวันตัวนี้ได้คู่หนึ่งนี่นี่
อืมคู่หนึ่ง
ครับครับได้คู่ได้คู่หนึ่งกลัวคู่คู่สามบ่พ่อวันตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอกยั่งมาได้นี่ตอกยั่งคืนนึกสิมันเป็นเป็นลูกกับมันตัวเป็นลูกเป็นกลมๆมันนะ
ค่ะ
ตะตะตะกร้ามันตัว
อืม
เออกระด้งมันจะเป็นแบบนี้นี่
กระด้งเป็นแบบนี้แต่ว่าเมื่อกี้นี้คุณตาก็ทำ
อันนี้เฮ็ดไว้ซื่อๆนี่
อืม
มันกระสานแล้วเนี่ย
เฮ็ดไว้ว่าเพิ่นสิมาหัด
สิมาหัดซะนี่ก็ผมที่ได้จักไว้นั่น
น้อยก็เลยเฮ็ด
มาเลยทีนี้การ
ตักไว้
เออ
สานนี่มันมีหลายรูปแบบ
มีมีหลายมีมีหลายลาย
มีหลายลาย มีมีลายด้วยคุณตาก็มีลายมา
อันนี้
add ไลน์กันเลยดีกว่า
อ่า
นี่ไล่สอง
ลายสองนี่นี่ลายสองนี่
ลายสอง อันนี้ลายสองนี่
นี่ไล่สอง
เออบันทึกไว้เด้อ
มีมีชื่อไหมคะชื่อมันชื่อว่าลายอะไรคะ
ลายสอง
สอง
ลายสอง
เออ
ถ้าลายลายหนึ่งก็คือหนึ่งลายหนึ่ง
นั่นนั่นลายหนึ่งลายลายขัดกัน
ลายหนึ่งจะเป็นแบบเหมือนเหมือนตารางหมากฮอตหมากรุกธรรมดา
ขัด นั่นแหละหนึ่งหนึ่งขัด
อันคือคือมา
สานกันแบบ
หนึ่งนั่น
ฮอดนั่น
อันนี้สองขัดสองนี่
ธรรมดาหมากฮอต ลายสองขัดสอง
สองสองคู่สองมันลายสามก็สามสามคู่สาม
สองคู่สอง อ๋อสามคู่สาม
เออสามคู่สาม
แล้วมีอะไรอีก
มาในลายคุบเขาเรียกว่าลายคุบ
ไล่สอง
ลายหนึ่งลายสองลายสามแล้วก็ลายคุบ
ลายคุบนี่มันเป็น
สารไล่ไม่ย่ายนี่ไล่สอง
ทำไปทำอะไรทำ
สามเป็นบ้อย
เนี่ยนี่ลายคุบนี่นี่นี่ลายคุบนี่
นี่ไล่คุก
ลายคุบ
เออเบิ้งเบิ้งด้านหนึ่งมันจะเป็นขึ้นลายสองเนี่ยเป็นเนี่ย
อืม
ด้านหลังมันว่าเป็นที่
ด้านหลังว่าเป็นสี่
ด้านหน้าเป็นแบบหนึ่งด้านหลังเป็น
น่าด้านหลัง
เออมันมันยก
อีกแบบหนึ่ง อ๋อ
ยกไม่เหมือนกัน
ยกไม่เหมือนกัน
ยกสารไม่เหมือนกัน
นี่ซับซ้อนแฮะ
อ่า
ตายแล้ว
ยกสี่ยกสอง
อ้าวยกที่หนึ่งเริ่มได้
หลายคนบีบตัวเองในความทุกข์มองแต่ทางลบเกลียดกันสู้กันไม่ยอมไม่ผ่อนหลงลืมสิ่งดีๆไม่เคยคิดมีแต่ยาพิษต่างทำร้ายกันวุ่นวายเปิดใจและลองหาความสุขมาแทนความทุกข์มารักกันไว้รบรอยแตกร้ วรานจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายโลกคงอุ่นใจ ลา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  จะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบให้กับโลกกว้างใหญ่ให้สวยงามสร้างมิตรภาพใหม่ที่รักกัน
เย้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ภารกิจของการสานนะคะก็เรียบร้อยแล้ว เย้โชว์แล้วโชว์โชว์โชว์ นี่เป็นการสานกระด้งนะคะลายต่างๆใครสวยกันของแพรเหรอทำไมของหนูสวยกว่าเพื่อนล่ะของพี่สวยกว่าดูดิพี่ลายไม่เหมือนเพื่อนเลยลายลายลายนี้ยากสุดใช่ไหมคะคุณตา
ฮะ
ลายลายที่โบถืออยู่นี่ยากสุดใช่ไหมคะ
ยากยากที่สุดครับครับ
แบบนี้แหละค่ะเป็นการฝึกแบบพื้นฐานง่าย ๆ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณนะคะ คุณตานะคะขอบคุณคุณตาแล้วก็คุณยายมากเลยนะคะ คุณตากระดิ่งทองแล้วก็คุณยายจันยานะคะอ่ะเด็กๆ ภารกิจต่อไปสำหรับ ภารกิจที่สองนั่นคืออะไรคะ ไปไหนกัน
ไปดูส้มปลาตองค่ะ
ไปดูส้มปลาตองเหรอ
ค่ะ
เรามีเป้าหมายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
งั้นพร้อมลุย ไปไปกันเลยค่ะเย้ไปแล้วค่ะคุณตาสวัสดีค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
นี่นวัตกรรมที่ออกมาแล้วเสร็จเรียบร้อยที่เรากำลังตามหาส้มปลาอยู่ในมือของเรานะคะเขามียี่ห้อด้วยนี่เป็นส้มปลาตองอุบลรัตน์นี่แน่นอนการันตี นี่นี่คือที่มาที่เราอยากจะมาหาใช่ไหมเด็กๆนี่แหละและตอนนี้ด้านหน้าของเราฮ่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 านี่คือกองทัพส้มปลา เยอะมากเนาะทำไมคือพี่ตื่นเต้นอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นเป็นที่กะละมังนี่ดูสิจากที่มันแบบนี้เนี่ยกะละมังใหญ่ขนาดนี้เลย อ่าตอนนี้เราอยู่กับพี่บัวค่ะสวัสดีนะคะพี่อันนี้เด็กสวัสดีพี่บัวเร็วสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีซึ่งเด็กๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่บัวอยู่แล้วเรียกเรียกเรียกคุณพี่ว่าอะไรคะ
ยายบัวค่ะ
ฮะ
ยายบัว
คุณยายบัว
ไม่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 ให้เรียกยายนะมันมันแก่ต้องเรียกแม่บัวก็ได
อ้ เอ๊
้
เรียกแม่บัวนะคะน้องแพรโอเคป่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเรียกแม่นะคะแม่บัว <laughs> พี่บัวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เรียกพี่บัวเองนะพี่บัวคะ โบมาหานี่เลยวิธีการทำส้มปลาที่เราเห็นแบบแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วที่มาที่ไปอันดับแรกเลยมันจะต้อง จับปลามาก่อน
ใช่
ใช่ไหมที่เราที่เราไปจับปลากันมาจับปลาจากเขื่อนมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะจาก
ก็
แม่น้ำมาเลย
ก็มีบ้างแต่ส่วนมากจะ เพื่อนมาส่ง
อ๋อมีคนมาส่งซึ่งเขาก็จับปลามากันในช่วงเช้าปลานี้ลงมาทุกเช้าเลยไหมคะ
แม่นละจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาทุกเช้าเลยพอมา
มาทุกเช้า
พอมาถึงปุ๊บเขาเอาปลามาทำอะไรคะล้าง วางไว้หรือทำให้มันตายบีบคอมัน
เอาเอาเอามาแวะขี่แม่จ้ะเอาเอามาถอดเกล็ดแล้วเอามาแวะขี่ออก
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ บังบังบังให้มันให้มันเป็นแบบ ให้มันหมักเกลือง่ายขึ้นนะจ้ะ
หมักนานไหมคะพี่
หมักแล้วก็
ทิ้งไว้สักประมาณ
ประมาณ ประมาณครึ่งวันก็ได้สามสี่ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่
ครึ่งวันก็ได้ แล้วแต่เลย
ใช่
พอหมักเสร็จแล้วเรียบร้อย จะทำยังไงให้มันเป็นส้มปลาในขั้นต่อไปคะ ขั้นตอนต่อไป
ส้มปลา
ใช่ขั้นตอนต่อไปพอได้ปลามาปุ๊บ
ก็ทุบ ทุบให้เอาก้างมันออก
ทุบก้าง
เอาก้างมันออก ก้างกลางตัว
อ๋อ
ก้างแข็งอ่ะ
ก้างแข็ง
เออเอาออกเอาออกให้หมด ก็ตัดหัวออกแล้วก็ล้างดี
ล้างหัวดีๆ
ๆไม่หัวคือตัดทิ้งเลยหัว
เอาเอาหัวทิ้งเลยเราไม่ใช่หัวเลย
ใช่ ไม่
โอ้โห
ใช้แต่
อ่ะ
ใส่แต่ตัวมันนี่
เอาแต่ เอาแต่ตัวมันเลยโอเคค่ะ
แมน
มาถึงปุ๊บได้ตัวมาแล้วอ่ะเด็กๆฟังนะเด็กๆฟังเคยทำไหมเคยทำไหม เคยเคยมาดูไหมเคยดูไหมเคยมาดูวิธี
เคยค่ะ
เคยดู อ๋องั้นพี่คนเดียวสิไม่เคยดูได้ตัวมาทำไงต่อคะ <laughs> ทำไงต่อคะพี่บัว
ก็แวะขี้ทุบ ทุบเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วแม่นบ่จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็มาปรุงเครื่องปรุงเครื่องก็ได้มาเป็นแบบนี้
เครื่องคือแยกทำก่อนไหมคะหรือว่าเราเอาเนื้อปลาแล้วก็มาผสมกับเครื่องเลยหรือว่าทำแยกไว้คะ
แยก
แยกกันไว้ก่อน
แยก
เครื่องปรุงของมันมีอะไรบ้างคะใส่อะไรบ้างเอ่ยที่เห็นแหละกระเทียม
ใช่
นี
อืม่
หนึ่งถุง
มีหยังอีกอยู่ในนี้
กระเทียมแล้วมีอะไรอีก
มีอะไรอีกเด็กๆ
ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ
ข้าวเหรอคะ
ค่ะ
ดูยังไงมีข้าวอ๋อมีข้าวจริงๆด้วย มีเมล็ดข้าวในนี้ด้วยอุ้ย ทำไมต้องใช้ข้าวด้วยคะ
เอาให้มันเฮ็ดให้มันส้มให้มันเปรี้ยวไหมจ้ะ
อ๋อถ้าไม่ใส่ข้าวมันจะไม่เปรี้ยวด้วยหรือเปล่ามันจะเป็นการ
แม่นมันจะบ่เป็นส้ม
อ๋อการใส่ข้าวจะเป็นการเพิ่มรสชาติให้มันเปรี้ยวขึ้นข้าวละเม็ดข้าวซึ่งเป็นข้าวสุกใช่ไหมคะ
แม่น แม่นข้าวข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว
ข้าว ข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วเรียบร้อยสุกแล้วด้วยเอามาใส่เป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้ไหม
แม่นจ้ะ ข้าวเจ้าบ่บ่นิยมเอาใส่แต่ก็ใส่ได้อยู่แต่ก็บ่ บ่นิยมเอาใส่ปานใด
ทำไมอะคะมันรสชาติต่างกันเหรอคะ
ก็ บ่รู้อะเพราะว่าบ่เคยบ่เคยใส่
คือที่บ้านกินข้าวเหนียวนั่นแหละเอาข้าวเหนียวนั่นแหละเนาะ
แม่น หาหาได้ง่าย
อ๋อมันหาได้ง่ายจริงๆใส่ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวสวยก็ได้นี่แหละเนาะปุ๊บมีข้าวเสร็จมีอะไรอีกอะไรมีอะไรอีก
ดูสิ
ดูซิมีอะไรมีอะไรอีกไหนมีอะไร
มีหยังอีกมีหยังอีก
มีอะไรนะชมพู่
โอ้ย
ฮะจริงปะ
น้ำตาลครับ
น้ำตาล ถูกไหมคะพี่บัว
ถูกต้อง
เฮ้ยมีน้ำตาลด้วยใส่น้ำตาลด้วย
มีปลาค่ะ
มีอะไรอีก
มีปลาค่ะ
ก็เห็นอยู่มันมีปลาแพร มันมีปลาอยู่ในนี้แหละ มีอะไรอีกนอกจากปลามีไหมอ่ะ
มีหยังอีกบ่
กุ้ง
ไม่มี
ไม่มีครับ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกมีอะไรอีกเร็ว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 
มี มีเกล็ดปลาค่ะ
แพร
เกลือ
มีเกลือมีเกลือเกลือพ่อหมักปลา เดี๋ยวพี่บัวกำลังเริ่มงงแล้วเด็กๆมีอะไร
อืม
ที่น้องๆพูดมาถูกไหมคะพี่บัว
ถูกจ้ะ
อ่ะฮะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะหรือว่าครบแล้ว
มีใบตองครับ
อืม
ปาล์ม คือบนนี้มีใบตองส่วนผสมมันยังไม่เป็นเครื่องปรุงพี่ต้องการเครื่องปรุงเข้าใจไหม
แล้วก็ผง
อ่า
ผงชูรส ผงชูรส
ผงชูรสใส่ใส่ไหมคะ
น้ำปลา
แล้วแต่
รสพวกรสแล้วแต่แล้วแต่เรา
จ้ะ แล้วแต่
จะใส่หรือไม่ก็ได้ตามใจ
แม่นจ้ะ
นะคะแล้วส่วนผสมหลักๆนี่ครบหรือยังคะนี่พี่บัว
ครบแล้วจ้ะ
ครบแล้ว อ้าว มีแค่กระเทียม
ข้าว
ข้าวน้ำตาลเกลือ
เกลือ เกลือ
ปลา
กระเทียม
แล้วก็มีปีเติมรสชาติจะจะใส่หรือไม่ก็แล้วแต่ผงชูรสแล้วแต่
ใช่
แค่นี้เองเหรอคะ
ค่ะ
อ้าวแล้วก็ออกมาเป็น เป็นหน้าตาแบบนี้แล้ว
แม่น
มาผสมกันเลยไหมคะเนี่ย
จ้ะเอามาคลุกคลุกคลุก
คลุกคลุกกันเข้า เสร็จแล้วเรียบร้อยตรงนี้แล้วก็มาคลุกแล้วแบบแบบนี้คือมัน มันก็เป็นเนื้อปลาดิบๆใช่ไหมพี่บัว
แม่นจ้ะ ปลาดิบจ้ะ
แล้วแบบนี้ คือนี่คือแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำการห่อ
จ้ะ
คลุกจนได้ที่ดูยังไงคะว่ามันแบบเออมันโอเคแล้วอ่ะ
เหนียวจ้ะ คลุกคลุกมันสิเหนียวติดมือเรามาเลยจ้ะ
อืม
ถ้าว่ามันบ่เข้ากันมันสิสะ มันบ่เกาะกัน
มันจะเหลวๆ
จ้ะ
มันจะไม่เป็นมันจะไม่เข้าเนื้อกันอย่างนั้นใช่ไหม
มัน แม่นมันสิบ่เป็นก้อน มันสิสะไผสะมัน
อืม ใช้เวลาในการไอ้คลุกเคล้าเนี่ยมันนานขนาดไหนคะพี่
ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีทำเสร็จปุ๊บแบบนี้เนี่ยคือมันสามารถทานได้เลยไหมพี่บัว
ก็กินได้เลยจ้ะ ถ้าเอาไปนึ่งจ้ะ นี่มันมีนึ่ง ถ้าว่าเอาไว้อีกสองสามมื้อมันจะสีกินดิบได้ กับแกล้มจ้ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้เอาไปปุ๊บถ้าวันแรกก็เอาไปนึ่งก่อน
จ้า เอาไปนึ่ง
ไปนึ่งแล้วก็ทานได้แต่ถ้าเกิดว่าไว้อีกสักสองสามวันก็คือฉีกปุ๊บกินได้เลย
แม่นจ้ะ
ถ้าอย่างนี้กินได้เลยไหมคะ
<laughs> มันก็ดิบสิคะ กินไหมพยาธิ
อ๋อต้องทำให้มันสุกก่อนอ๋อ
มันดิบ มันดิบ มันมัน มันคาว มันกินไม่ได้ถ้ากินดิบ
เย้ตอนนี้นะคะขั้นตอนทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยกระบวนความเรียบร้อยเราถามแล้วนะคะว่าการที่จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้เรียบร้อยเป็นยังไงนะคะรู้ขั้นตอนแล้วใช่ไหมเด็กๆรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่โบมากเลยขอบคุณนะคะนี่ขอบคุณแล้วเด็กๆนี่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำปลาส้มตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักตรงนี้ให้ไม่รบกวนแม่บัวเนาะให้แม่บัวทำงานต่อเนาะไม่ช่วยแม่บัวแล้วใช่ไหม เด็กๆจะขอขอตัวก่อนเนาะขอตัวคุณแม่บัวก่อนเนาะอ่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวนะคะเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปนั่งพักกันตรงนู้นก่อนนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าวก็ ไปถือกลับบ้าน โอ้ยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกสนุกมากเลยเดี๋ยวถามความรู้สึกของแต่ละคนก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้ได้ไปทำวิถีชีวิตของตัวเองอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีพี่ไปด้วยนะอ่ะชมพู่ก่อน
ก็รู้สึกดีใจครับ
ดีใจ ดีใจที่ที่ได้ทำ
ครับ
สนุกและดีใจต้องต้องปกตินี่คือชีวิตของแต่ละคนเนี่ยพอเลิกเรียนปุ๊บก็ไปทำกิจกรรมอย่างที่ที่พาพี่ไปใช่ไหม
ค่ะ
บางคนก็อย่างอย่างปาล์มแหนม นะคะแล้วก็เปีย ใช่ไหมแล้วก็แพรวที่ไปที่ไปเลี้ยงวัว
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ แล้วก็บางคนก็กลับไปที่บ้านช่วยเหลือ ที่งานที่บ้านด้วยช่วยอะไรกันบ้างอ่ะอยู่ที่บ้าน ทำอะไรบ้าง
บางทีก็ไปไล่วัวค่ะ บางทีก็ล้างจานค่ะ
อ่าฮะ อืมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
ดีใจที่ที่ที่มีพี่ไปทำด้วยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> แพรวล่ะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากมากมากขึ้นกว่าปกติอ่ารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับ
แล้วอะไรอีกทำไมตอบเหมือนกันหมดเลยอ่ะดีใจเหมือนกันหมดเลยอ่ะดีใจปาล์มรู้สึกไงบ้าง
แค่ มันฝุดๆเลยครับ
มันฝุ่นฝุ่นว่ะ <laughs> โอ้น่ารักน่ารักเวฟล่ะเวฟเวฟเวฟ
รู้สึกดีใจครับ
เฮ้ยทำไมปกติเขาไม่เรียบร้อยขนาดนี้นะเมื่อกี้พาเราไปเขาจะเป็นหัวโจกแล้วก็จอมแก่นด้วยเออแต่ว่านี่คือวิถีชีวิตของพวกเราที่ที่ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันใช่ไหม เรารักเรารักวิถีชีวิตแบบนี้ไหมรักไหม
รักค่ะ
รัก แล้วก็ยังคงวิถีชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอเราโตไปเราก็ต้องมีวิถีชีวิตที่มันเติบโตแล้วก็พัฒนาการไปเรื่อยๆยังไงพี่ขออวยพรให้กับน้องๆนี่ทุกคนนะคะก็ ก็เรียกว่าทำหน้าที่นะคะตรงนี้นะคะให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็รักษาวิถีชีวิตของเราไปแบบนี้ไปนานๆด้วยนะคะขอให้ทุกคนนี้มีความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคนแรกต้องขอบคุณน้องชมพู่ขอบคุณเปียขอบคุณแพรวขอบคุณแหนมขอบคุณน้องปาล์มขอบคุณเวฟตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องที่สำคัญเลยนะคะขอขอบคุณนะคะโรงเรียนบ้านภูคำเบ้านะคะขอบคุณอาจารย์ภูนทรัพย์อาจารย์ตุ๋ยขอบคุณอาจารย์ออฟนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะคุณตากระดิ่งทองนะคะขอบคุณคุณยายจันยานะคะแล้วก็ขอบคุณพี่บัวสุดสวยด้วยนะคะที่วันนี้ต้องบอกว่าให้ความรู้ของเราตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนถึงสัปดาห์นี้ขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่ให้พี่ได้มาลงมือลงแรงได้ดูวิถีชีวิตของเรานะคะขอบคุณมากๆเลยเอาล่ะเวลาของรายการ BO LET's GO นะคะก็หมดลงแล้วสำหรับสัปดาห์หน้านะคะโบจะพาคุณผู้ชมไป Let's go ที่ไหนอย่าลืมตามไป go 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 กับเรานะคะแต่ว่าช่วงท้ายรายการยังมีช่วง Make Me Hand ติดตามมาด้วยคลิป ดี ไอ วาย คลิปคลิปเก๋ๆนะคะ วันนี้ลาไปแล้วน้องๆน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอาไปแล้วคนแรกเลย
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่ผ่อนไม่คลาย มันไม่คลาย ทน ไม่ไหว Get away, get away, get away, get away now. อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้
We gonna take it to another level, level. Shall I metal, metal? Let me up, up, upgrade you.
As our theme. She is making Totoro earrings. You can head on over to her channel and check out how she made these awesome polymer clay earrings. Also be sure to check out her channel. She does amazing work there. But for now, let's go ahead and make these sprite earrings. So you're going to need some black pom-poms. I bought these at Michael's. You can use various sizes, and if you like, you can also make them out of black boas. You're also going to need a chain with some jump rings, along with pliers, a key ring if you're planning on making this into a keychain instead of earrings. And if you're making earrings, you're gonna need these flat earring studs. I'm going to be dangling the chain, so I get this one with this little eye attached at the bottom. Also the earring backings and black thread and a needle. For the eyes, you're gonna need some sort of white material. I'm using foam paper, but you can also use paper. You also need some scissors or an X-Acto knife, a black Sharpie, glue, and a toothpick to help you adhese them. You can also use tiny beads for the eyes if you want as well. The first thing you're gonna do is grab your white foam paper, and I'm just gonna draw out the eyeballs that I'm making for the sprites. You can cut these out with scissors or an X-Acto knife. I found it easier with scissors. So once you have the eyes cut out, grab a black Sharpie and you're gonna make a tiny little dot in the center for the pupils. Now grab some glue and put this on the back of your foam paper, and you're just going to press it down into the pom-pom. I found that tacky glue worked really well with the foam and the pom-pom. So make sure to let those eyes dry completely, and they don't have to be perfect. I kinda love the quirkiness that they have and the individuality that each one of them have. So once the eyes are dry, I'm then gonna grab a needle and thread and make a knot at the bottom and stick the needle through the center of the pom-pom. Then I'm gonna attach my jump ring onto this, and we're just going to loop the thread back through. And you can do it a couple of times. I did it to make sure it was secure. And, uh, once you're done putting it through the last and final time, make sure to knot it on the bottom and clip any excess thread that you don't want to show. So now you have a jump ring attached to your pom-pom, and I'm gonna use my pliers to attach the chain onto that jump ring. So this is going to enable it to hang, and it's securely onto your little sprite. So it's really up to you how long you want this to be. Um, I don't want the earrings to hang too far down, so I've cut it probably about an inch long, and I'm attaching it to my earring. And once it's already attached, I'm just gonna go ahead and add on a smaller pom-pom that I was able to find. And it's really, really hard to cut out eyes this size, so that's why I decided to use the white beads. So there is my tiny miniature sprite. And once those are dry, you are done. I really love the way that these turned out. They are so quirky and cute.
난 깨어나 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례? 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게.
Yo, 찌질한 분위기를 전환해.